เออ แหมฝีมือมันดีมาก
อย่างนี้ออกท่ารำได้เลย
เอายังไงยังไง
ปองปองต้องมีท่าพื้นฐานด้วย ต้องรำอ่ะทำสิลูกทำสิลูกเออ
สบายมาก ทำไมเล่า
ไอ้ดอน มาสิ นี่ นี่มันแค่แค่ฟัน บนสามล่างสองนี่ยังไม่ออกสเต็ปเลย
เออ เนี่ยไอ้แก
ลุง
มึงพอก่อนก็ได้มั้งมึงไม่ต้องรีบ ไม่ฟังกูด้วยอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ยฮะ กูสั่งว่าไง ห้ามลูกกูมีวิชาเพลงดาบเพลงทวน มึงสอนลูกกูทำไม
เออ
กูสั่งมึงมึงไม่เคยจำเลยใช่ไหม มึงจำหรือเปล่า
จำครับจำครับ
จำครับเหรอจำครับเหรอครับเหรอครับ
จำไว้จำไว้จำไว้ นู่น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  นวลนวลอ่ะ
อีนวล กูสั่งว่าไงนวล
ตอนไหนวะ
ห้ามให้ไอ้ดอนลูกชาย มีวิชาเพลงดาบและเพลงทวน มึงไม่ได้สอนลูกเลยได้ไงฮะ มึงรู้เห็นเป็นใจให้ลูกมีวิชาความรู้อย่างนั้นเหรอฮะ
เปล่าจ้ะ
เปล่าจ้าเหรอจ้าเหรอจ้าเหรอฮะ
มาที่มาเดี๋ยวมึงมาดิ ทำอะไรเนี่ย ตีกูตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง
ทำไม
เรื่องเนี้ย
อ๋อมึงเถียงกูเหรอ
เคลียร์
แล้วไง
มันเคลียร์กันเองผัวเมียมันรับผิดชอบได้
ทำไม
มึงกลัวเหรอ คิดว่ากูกลัวมึงไง
อ๋อ นี่มึงขึ้นเสียงกูต่อหน้าลูก ต่อหน้ายายมึงอย่างนั้นเหรอ
แล้วมึงจะทำไม
เดี๋ยวยายไหน
<laughs>
เฮ้ยโกรธโกรธกูอะ
มึงกล้าขึ้นเสียงต่อหน้า
โมโหกูเรื่องใหญ่
ต่อหน้าป้าอย่างนั้นเหรอฮะ
เฮ้ย
ก็เป็นของเป็นเอ็นกันชิบหายเลย
แล้วมึงจะทำไม มึงจะทำไม
แม่
ฮะ
แม่แม่โคตรเจ๋งเลย แม่เจ๋งมากเลย
จะเล่นแม่ง
นี่แม่โคตรแม่โคตรเก๋าเลยอะแม่
นวลมึงอย่าไปท้ามันนะ
อีนวล
ทำไม
นี่มึงขึ้นเสียงกับกู
เออ
มึงจะลองเรียกกูอย่างนั้นเหรอ
แล้วมึงจะทำไม
มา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  มา
นวล
ถ้ามึงตีกูอีกครั้งคืนนี้อด
เอาสิพ่อเอาสิ
เฮ้ย
ตีสิพ่อตีเลย
กดกดอะไรวะ
สงสัยพ่อจะตีมันไม่ได้ลูก
เอ้า
เอาตีเลย
เฮ้ยอะไรวะ
ตีดิ
ฝากไว้ก่อนนะมึง
ไอ้ปกไอ้ปกติพ่อไม่เป็นแบบนี้นี่หว่า เวลาไม่ถูกใจแล้วตีเตะตบอย่างเดียวเลย แล้วยังไงอะเอาสิ
อะไร
เอาที่เนี่ยอ่ะอ่ะอยากโดน อาการขอเอาเอาตั้งทีเนี่ย
อือหือ
อันยั่วเต็มที่เลยอ่ะ
ไม่ใช่แค่ถีบยอดหน้า เดี๋ยว
มึงกล้าเหรอ
ดีนะมึงขู่กูคำนี้ ต่อไปนี้
พูดมากน่ารำคาญ
มึงไอ้ดอนห้ามซ้อมเพลงดาบมึงเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับพ่อ
ครับเหรอครับพ่อเหรอครับ เอาครับเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเว้ย
อ่า
เออ อะไรเนี่ย
เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจเข้าใจเออ
ฮะ
เข้าใจ
อ่า เออ เยี่ยมอ่า แล้วยังไงกันดีฮะ
อะไรอีกอะ จะตัดพื้นอีกวะเนี่ย
มึงสองตัวไป อีนวล
ไปไหน
พาป้าไอ้ดอนไปทำกับข้าวที่บ้าน
ไปเอาข้าว
อย่าให้รู้ว่าตีลูกนะ
ไปไป เออมึงไป
ไม่อย่างนั้นน่ะอดอาหารเสริมไม่รู้ด้วย
เออไป
ดูตัวเองด้วยนะ แม่ไปก่อน
กูให้ไปไง
ก็ไปแล้วไงวะ
เออ
ยิบหายดูเป็นหมาเลย
มึงไอ้ตัวการ
อะไรอ่ะ
แก่จนผมไม่มีแล้ว
แพ้คีโมแพ้คีโมแพ้คีโม
นำ ฮะ เป็นมะเร็งไง
ไปกี่โมง
วันนี้มึงสองคนห้ามคุยกัน ไปตัดฟืน
ตัดปืนอีกแล้ว
ไป
ตัดปืนทุกวันเลยว่าพวกเราครอบครัวเราโดนจับสักวันเนี่ยตัดไม้ทำลายป่า
ถ้ามึงตัดฟืนมาไม่ได้มึงสองตัวไม่ต้องกลับบ้านไป
ได้
โอ้ลง
ไม่เกรงใจว่าเป็นพ่อมึงนะกูฟันหัวแบะเลยเนี่ย
พ่อโคตรดุเลยลงไปให้ไปตัดฟืนกันเถอะ
ไป ทำตามหน้าที่ตามคำสั่งมัน